อันนี้ทั้งหมดคือการขับเคลื่อนด้วยเครื่องมือเครื่องใช้ สังคมไหนเข้าถึงเครื่องมือเครื่องใช้ได้มากกว่า สังคมนั้นก็เป็นผู้ที่มีอำนาจต่อรอง เป็นบ้านเมืองที่มีความเจริญในมุมมองของยุคนั้นๆ ขับผ่านมาจนถึงขับเคลื่อนผ่านมาจนถึงยุคต่อไป Transforming Energy นั่นหมายความว่าตั้งแต่ปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ เป็นต้นมานะครับ เรา มาขับเคลื่อนสังคมโลกกันด้วย ด้วยพลังงาน นะฮะ เริ่มตั้งแต่ power water power นะฮะ พลังงานน้ำนะ รู้จักเอาน้ำมาปั่นเป็นกังหันเป็นอะไรต่างๆขึ้นมา แล้วก็เอาไปใช้หมุน อุปกรณ์ไขน้ำเข้านาอะไรต่างๆนะครับ จนมาถึง Steam Power รถจักรใช่ไหมครับ ไอน้ำ เราจะเห็นหัวรถจักรไอน้ำมาก็เป็น Electric Power เริ่มมีไฟฟ้านะครับ มีไฟฟ้า คนเริ่มรู้จักใช้พลังงานไฟฟ้า และมาถึง Combustion Power อันนี้เครื่องยนต์สันดาป นะ เครื่องยนต์สันดาปก็ที่เราใช้กันในรถยนต์เนี่ยแหละครับ ดีเซล เบนซิน อะไรต่างๆ ทั้งหมดเนี่ยเป็นการยุคพัฒนา เพราะฉะนั้นชาติใดสังคมไหนเข้าถึงแหล่งพลังงานได้มากกว่ากันสังคมนั้นมีอำนาจในการต่อรอง มีอิทธิพลในการขับเคลื่อนสังคมโลก มาถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ กว่าๆเป็นต้นมา ไม่ว่าจะเป็นเครื่องมือเครื่องใช้ ไม่ว่าจะเป็น power ต่างๆ ทุกประเภท กลายเป็นปัจจัยรอง ปัจจัยหลักกลายเป็นว่าเขามาดูที่อะไรครับ information ขับเคลื่อนกันด้วย information แปลว่าข้อมูลข่าวสาร สังคมใดชาติใดที่เข้าถึงข้อมูลข่าวสารมากกว่ากันนะครับ สังคมนั้นมีโอกาสเป็นผู้นำในโลกนี้นะครับ เมื่อก่อนเราเคยใช้คอมใส่แผ่นใส่อะไรเริ่มมาตอนนั้นนะครับ เข้ามาเรื่อยๆ จนมาถึงยุคปัจจุบัน Computing Information นะ Knowledge ความรู้ต่างๆนะครับ มันจะเข้าไปอยู่ในกระบวนการ คิดคำนวณข้อมูล อันไหนเร็วกว่าคนนั้นชนะครับ ข้อมูลเร็วกว่าและสองถูกกว่า คนนั้นได้เป็นผู้นำในในยุคการสื่อสารเมื่อก่อนผมทำงานอยู่ที่ศูนย์พิทักษ์สารประเทศไทย เรามีมูฟเมนต์ด้านด้านเคลื่อนไหว พระอาจารย์คงทราบเรื่องสำนักพุทธบ้างพานิมนต์พระไปช่วยสวดมนต์รอบสภาบ้างอะไรบ้าง ในอดีตถ้าผมอยากจะถ่ายทอดสด การทำกิจกรรมของเราเนี่ยเราต้องว่าจ้างนะครับ เราต้องประสานกับ ช่องใหญ่ๆ เขาจะเอารถคล้ายๆกับรถรถบัส รถบรรทุกเรานะฮะไปตั้ง จากนั้นก็จะมีจานข้างบนครับ จานจะค่อยๆเปิดออกมาเป็นจานดาวเทียม แล้วก็จะยิงไป เราก็เอาสายเสียงสายภาพไปเสียบเดินสายกันชุลมุนเลยครับ อาจารย์นึกภาพตามคงเห็นภาพนะครับ แล้วก็กว่าจะถ่ายทอดออกไปให้ให้ญาติโยมที่อยู่ทางบ้านชมกันได้ แล้วต้องชมทางทีวีด้วยอีกอะไรอีกมันยุ่งมาก ยุ่งไม่เท่าไหร่ สิ่งที่มากกว่ายุ่งคืออะไรครับ เงินครับ ค่าใช้จ่าย พระอาจารย์ตั้งไปเลยที่ผมว่ามาหลักแสนครับ ถึงจะถ่ายทอดได้ แต่มายุคนี้นี่พระอาจารย์ยืนอยู่ข้างหน้ากำลังถ่ายผมอยู่เนี่ย กดปุ่มเข้า Facebook Live ปั๊บ เหมือนกัน พระอาจารย์เห็นความเปลี่ยนแปลงช่วงไม่กี่ปีนี้ใช่ไหมครับ ว่ามันไปเร็วมาก นะฮะ มันไปเร็วจริงๆ เพราะฉะนั้นใครเข้าถึงข้อมูลได้เร็วกว่ากัน ทำ cost value ให้ถูกมากกว่ากัน คนนั้นครับเป็นผู้นำของสังคมในยุคปัจจุบัน ยุคนี้เลยเรียกว่ายุคดิจิทัลนะครับ Digital Age เอ่อ ไม่ว่าจะเกิดขึ้นส่วนไหนของโลกเรารับรู้ไปพร้อมๆกัน ผมพูดทำไมครับว่าถ้าอยู่ในวัดไม่มีปัญหาครับ เราตั้งรับอยู่ในวัดโยมเดินผ่านประตูวัดเขาต้องปรับตัวให้เข้ากับวัด แต่เราเดินออกไปสู่สังคม เราก็ต้องเข้าใจว่าสังคมมันเปลี่ยนไปทิศไหนทางไหน แล้วเราจะมีเครื่องมืออะไรไปใช้กับสังคมนั้นๆ เราจะเอาธรรมะไปประยุกต์ใช้เป็นเครื่องมือกับสังคมนั้นๆได้อย่างไร นั่นต่างหากครับเป็นโจทย์ที่เราต้องตั้งแล้วตอบให้ได้ เมื่อปีที่ผ่านมา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กระทรวงดิจิทัลนะครับ หรือว่า เอ็ดด้า ได้สรุปสถิติการใช้อินเทอร์เน็ตของคนไทยทั้งประเทศ ผ่าน gen นะครับ ผ่าน gen แต่ละ gen gen ที่ใช้อินเทอร์เน็ตมากที่สุดเราเรียก gen นั้นว่า Gen Y นะพระอาจารย์ใครเกิด Gen Y บ้างครับ ยกมือนิดครับ ครับ ขอบพระคุณครับ หลายรูปอาจจะเกิดแต่ยังไม่ทราบ พระอาจารย์ดูตรงนี้นะฮะ ที่ที่เป็นรูปคนเนี่ยครับ เขาบอกว่ายุคเบ